สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ นกพามาดูนะคะ ใครๆหลายๆคนอาจจะ ให้ดูให้เห็นกันแล้วเนาะ แต่อันนี้ก็ในช่องนกแล้วกันนะคะ ก็ สีถ้าให้ดูอ่ะเป็นสีส้มเลยนะคะ ไม่ใช่สีโอรสนะคะ พี พี เอฟ ซี ทุกท่าน จากที่นกเห็นเลยอ่ะ มองยังไงก็เป็นสีส้มนะคะ ก็ข้างในก็เป็นสีส้มเนาะ นี่นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นงานของช่างตั้มแล้วก็ลูกน้องของช่างตั้มนะคะ ก็งานเนี้ยบค่ะ งานเนี้ยบนะคะ นี่ก็ ไฟ นี่ นะปูพองก็นอนอยู่นะคะ เปิดแอร์ช่ำๆ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็อาจจะมีแบบ นิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่างานเนี้ยบมากเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแบบที่ติดไฟเนาะ ก็ธรรมดานะคะ ก็สวยงามค่ะ พี พี เอฟ ซี นะคะ สีส้มนะคะ ป้าแตนน่าจะชอบเนาะ แล้วก็ จัด จัดที่ ขายให้ป้านะคะ ตอนนี้ลุงเท่าที่เห็นนะคะ ลุงจะทำ ทำ ที่ขายผ้า ให้ป้าใหม่นะคะ จัด จัดล็อกจัดอะไรให้ป้าใหม่เนาะ นี่นะคะ นี่ อันนี้ลุงน่าจะประกอบตัวนี้เสร็จแล้ว แต่ว่ายังไม่มีที่วางตรงนี้นะคะ ลุงไปซื้ออยู่นะ เพราะว่า ตอนที่นกมาถึงนะคะ ก็ขับรถสวนทางกับลุงนะคะ ลุงก็กำลังจะไป นกก็กำลังจะมา ก็ประมาณนี้นะคะ อัปเดต อัปเดตล่าสุด ล่าสุดเลยล่าสุด เพราะว่ามีช่องนกคนเดียวนะคะ ตอนนี้ นี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศเนาะ มีเงาะ มีเงอะให้กินนะคะ ดีจังเลย มีของกิน อันนี้ถือว่าทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ น่าจะเสร็จเลยแหละเนาะ เพราะว่าทาสีอะไรเรียบร้อยครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ดูสว่างเนาะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้ เพราะว่าไม่อยากเปิดมากนะคะ เพราะว่า ตานอนอยู่ อืม มีขนแมงเม่าด้วยพี่น้องเอ้ย แมงเม่า บรรยากาศข้างนอกก็ นี่นะคะ ยังไม่เสร็จบ่นี่ ช่างยังทำงานไม่เสร็จบ่ พี่พี่ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ด้านในเสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวตอนนี้เหลือข้างนอกบ่
ครับเหลือทา
ข้างนอกเฮ็ดมองใด
ข้างนอกลุงว่าจะทาสีแต่คนละแบบ
อ๋อ ข้างนอกลุงก็จะทาสีด้วย
ขออนุญาตหาสายชาร์จก่อนนะ
สายชาร์จบ่จากเด้อเข้ามาเบิ่งเอาโลดห้องเจ้าบ่
ของสายชาร์จแบต โอ้นอนสบายเลยปุ๊บ
<laughs>
เย็นง่ายครับ อืมเป็นไง
แม่นบ่
แม่นนะ นอนแอร์บ่ได้ออกแล้วกู
<laughs> นี่ก็จะทำ ทาสีนะคะ ทาสีข้างนอกด้วยนะคะ แต่ข้างในคือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ปิดไว้นะคะ นี่บรรยากาศ อ๋อ เห็นว่าลุงจัด โน่นนี่นั่นใหม่ด้วยนะคะอ๋อดูกว้างขึ้นเยอะเลย นกกับยายก็จะนอนคนละนี้นะคะ นกนอนแจนี้ ยายนอนแจหันเด้อพี่น้อง <laughs> คนละมุมก็คือคนละแจนั่นเองนะ แต่ก็คือจะไม่มีที่กั้นแหละ ก็ปกติมันจะมีราว กั้นใช่ไหม แต่นี้เราคือไม่ ไม่กั้นก็คือนอน น่าจะนอนไม่กั้น นอนแบบโล่งๆเลยนะคะ อืม เข้ามาคือแบบไม่อยากออกไปเลยนะคะ เพราะว่ามันเย็นนะพี่น้อง <laughs> อันนี้แอร์ อันนี้หมื่น แอร์นี่หมื่น หมื่นห้านะตัวเนี้ย ถ้าหมื่นห้าก็หมื่นเจ็ดนี่นะคะพี่น้อง เดี๋ยวลองดูก่อนหมื่น นี่ค่ะ ขนาดหมื่นห้า บี ที ยู นะคะ ตัวนี้จะหมื่นห้า ข้างในบ้านนี่ ข้างในบ้านนี่สองตัวนี้ไม่แน่ใจว่าหมื่นเจ็ดหรือหมื่นห้านะคะ เดี๋ยวจะไปดูให้ดูอีกทีเนาะ แต่ว่าถามว่าแค่หมื่นห้านี่ก็เย็นแล้วค่ะ เพราะว่าของมันไม่เยอะ ข้างในน่าจะหมื่นเจ็ดนะคะ เพราะว่าขนาดห้องมันใหญ่กว่ากันเนาะ แต่คือติดสองตัวนะคะ ก็คือถ้าเปิดพร้อมกันนี่ก็คือเย็นมากเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้คือลุงก็ยังไม่มานะคะ เห็นบอกว่าไปเต่างอยนะคะ ไปซื้อของนะคะ แต่ก็ยังไม่เห็นมาอยู่พี่น้อง ส่วนป้าก็เห็น ยายพาบอกว่าไปเก็บหมักหอยว่าซั่น หรือว่าไปกับลุงก็ไม่รู้ อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเนาะ ถ้าลุงมาแล้วไม่เจอป้าแปลว่าป้าไปเก็บหมักหอยกับน้าต่ายนะคะ เปิดให้ดูบรรยากาศ นี่ก็มี เอฟ ซี นะคะมาหาเนาะ โอ้โหข้างนอกมันเย็นฉ่ำดีค่ะพี่น้อง ถ้าออกไปข้างนอกนี่ก็คือ ร้อนละ เราก็ไปหาถ่ายคลิปแล้วก็เข้ามาอัพคลิปอยู่ข้างในบ้านนะคะ จะได้เย็นสบายเนาะ มันจะได้แบบ มันจะได้แบบ แบบว่าทำคลิป ออกมาให้พี่ๆได้ ชมกันแล้วแบบไม่ร้อน <laughs> แต่คือปู่ชอบมากเลยนะ นอนเย็นนะคะ นี่เลยนอนเย็นสบายเลยนะคะ แต่ของนกก็น่าจะแบบข้างนอกตอนกลางวันก็อยู่ข้างนอกเพราะว่า เราถ่ายคลิปเนาะตอนกลางคืนก็เข้ามานอนแค่นั้นนะคะ และอีกอย่างเดี๋ยวสักพักป้าก็น่าจะเริ่มขายนะคะ ขายเสื้อผ้าเนาะ เนี่ยค่ะ ชาเขียวร้านพี่นิวอร่อยมาก ชาเขียวชาไทยโกโก้ อร่อย ร้านก็ ร้านก็สวยนะคะ บรรยากาศก็ดี เห็นบอกว่าจะทำหอคอยนะคะ เป็นหอคอยเห็นไหมคะ ที่ก่อขึ้นมาตรงเนี้ย เห็นไหมคะ เนี่ย เป็นเหล็กตรงนี้นะคะ เนี่ยจะทำหอคอยนะคะ แล้วก็ อ่ามีมาเพิ่มนะคะ นี่ เอาไว้ให้ถ่ายรูปค่ะทุกคน ดีงามมากเลยนะตรงเนี้ย คาเฟ่เลยอ่ะ คล้ายๆ feel เหมือนคาเฟ่เลยนะคะ เอาไว้ถ่ายรูปคือสวยงามมาก แต่งตัวแบบหวานๆน่ารักน่ารักสไตล์แบบคาเฟ่นะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ